ก่อนชมรายการ Reset ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก CBN Thailand นะครับ ถ้าอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น หรืออยากได้รับคำปรึกษา สามารถโทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์
ก็แตงโมเป็นเป็นโรคก็คือมีประจำเดือนไหลไหลประมาณ ห้าหก เดือนได้ค่ะตลอดทุกวันเลยจนตัวนี้ตัวซีดแล้วอะค่ะด้วยที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดียังไงก็ไม่ทราบอะค่ะทางบ้านก็คือล้มละลายแล้วทีนี้ก็เลยไม่มีเงินที่จะไปรักษาตัวก็มีคริสเตียนนะคะก็มาประกาศเรื่องราวพระเจ้าตอนระหว่างที่ในค่ายนั้นนะคะที่เขามีคืนที่การอธิษฐานรักษาโรคอะค่ะบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าคะถ้าพระเจ้ามีจริงอะขอพระเจ้ารักษาหนูได้ไหมหนูไม่มีทางที่จะหาทางไหนที่จะให้หนูหายแล้วอะไรเงี้ยค่ะจนหนูอะเรียนเรียนเรียนมาอยู่ที่อยู่ปีสามก็เลยได้มาฝึกงานที่พังงานก็ได้มาเจอคุณเล็กที่เป็นสามีอะค่ะคุณเล็กก็ใช้ชีวิตเหมือนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเกเร จนวันหนึ่งอะค่ะก็คือคุณเล็กเขาขับรถจะออกไปข้างนอกโดยที่ไม่บอกเราสรุปว่าคุณเล็กก็เขาไปส่งยาหนูกับคุณเล็กอะค่ะก็เลยโดนจับนึกถึงพระเจ้าค่ะว่าขอพระเจ้าช่วยเราเหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเราเดินอยู่ในทางพระเจ้าอะเราจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลย สวัสดีค่ะชื่อสุภาพรรณ แจวทองนะคะชื่อเล่นชื่อแตงโมค่ะก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้านะคะแตงโมจะมีครอบครัวที่ คุณพ่อจะกดดันมากจะเป็นชีวิตที่อยู่ในกรอบตลอด จะต้องเรียนแล้วก็ว่ายน้ำสองอย่างไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย มีวันหนึ่งค่ะก็แตงโมเป็นเป็นโรคก็คือมีประจำเดือนไหลไหลประมาณ ห้าหก เดือนได้ค่ะซึ่งตอนนั้นตอนนั้นนะคะเราอ่ะก็เป็นโรคเลือดก็คือประจำเดือนไหลตลอดทุกวันเลยจนตัวนี้ตัวซีดแล้วอะค่ะไปหาหมอก็ก็รักษาไม่หายเพราะเราไปหาหมอตามสิทธิ์โรงพยาบาลทั่วไปไม่ได้มีเงินที่จะไปรักษาหมอดีๆจากปกติที่บ้านนะคะก็จะเป็นบ้านที่มีค่อนข้างค่อนข้างที่จะมีฐานะแต่ด้วยที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดียังไงก็ไม่ทราบอะค่ะตอนที่ว่าแตงโมยังเด็กอะค่ะก็คือทางบ้านก็คือล้มละลายแล้วทีนี้ก็เลยไม่มีเงินที่จะไปรักษาตัวก็มีคริสเตียนนะคะก็มาประกาศเรื่องราวพระเจ้าแม่ก็ไปเชื่อพระเจ้าก่อนส่วนหนูอะค่ะก็เลยตามคุณแม่ไปแต่ก็ยังไม่เชื่อก็เลยตามคุณแม่ไปตอนนั้นนะคะก็จะเป็นค่ายเหมือนเป็นค่ายภาคใต้อะค่ะซึ่งก็ตามคุณแม่ไปตอนระหว่างที่ในค่ายนั้นนะคะที่เขามีคืนที่การอธิษฐานรักษาโรคอะค่ะก็จะมีการรักษาโรคอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบว่าบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าคะถ้าพระเจ้ามีจริงอะขอพระเจ้ารักษาหนูได้ไหมหนูไม่มีทางที่จะรู้จะทางไม่รู้ไม่รู้จะหาทางไหนที่จะให้หนูหายแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยหลับตาอธิษฐานกับพระเจ้าจับมือกันกับแม่แล้วทีเนี้ยพอตอนที่กำลังหลับตาค่ะก็มีอาจารย์ที่อยู่บนเวทีค่ะซึ่งเราอะมองเห็นอาจารย์แบบตัวเล็กมากเพราะว่าคนเป็นพันๆคนเลยในในณเวลานั้นนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าพระเจ้าบอกว่ามี ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีโรคเลือดที่มาเลือดที่ไหลไม่หยุดใครที่เป็นผู้หญิงคนนั้นน่ะในห้องประชุมนี้ให้ยกมือขึ้นเพื่อพระเจ้าจะได้รักษาเขาหนูก็เลยหันไปหาแม่ว่าแม่แม่ไปบอกใครหรือเปล่าแม่บอกใครไหมทำไมแม่ต้องไปบอกทำไมแม่ไม่บอกลูกก่อนว่าเอ่อลูกเป็นอย่างเงี้ยแล้วแม่ไปบอกคนอื่นทำไมอะไรเงี้ยแม่บอกไม่นะแม่ไม่ได้บอกใครเลยก็แม่กับหนูก็มากันสองคนเนี่ยก็คือยังไม่ได้สนิทกับใครเลยนะเวลานั้นแล้วทีนี้หนูก็เลยยกมือขึ้นค่ะก็แล้วก็มีคนในห้องประชุมนั้นนะคะร่วมกันอธิษฐานจนพอหลังจากคืนนั้นนะคะหนูก็กลับไปนอนรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาก็คือเลือดที่เคยไหลทุกวันเลยค่ะก็หยุดหายเป็นปกติ ก็เลยรู้เลยค่ะว่าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่หนูอธิษฐานครั้งนั้นพอหนูรู้ว่าพระเจ้าดีกับหนูรักหนูขนาดนี้ค่ะก็เลยตั้งใจ ไปไปคริสตจักรไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ไปร่วมกลุ่มอธิษฐานค่ะณตอนนั้นก็อยู่ม.ปลายค่ะก็ พอทีนี้ค่ะพอตอนอยู่ม.ปลายก็ก็ยังมีชีวิตที่ผูกพันสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าก็คือไปไปโบสถ์ไปไปร่วมอธิษฐานไปทำกิจกรรมไปร้องเพลงอะไรอยู่บ่อยค่ะแต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่พ่อก็ยังกดดันค่ะเพราะว่าครอบครัวของหนูจะเป็นครอบครัวที่แบบว่าคุณพ่อจะเป็นคนที่เข้มงวดแล้วก็จะมีปัญหาในการทะเลาะวิวาทกันทุบตีแม่บ่อยครั้งมากเลยซึ่งเป็นความที่เรากดดันแล้วรู้สึกว่ามันเป็นความทรมานของลูกเมื่อ พ่อตีแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนพอเรารู้รู้วิธีเดียวที่เราจะต้องออกจากบ้านนี้ได้ค่ะก็คือการเรียนก็คือหนูก็เลยหาทางที่จะไปเรียนก็เลยไปเรียนที่มหาลัยศรีปทุมค่ะจบจากม.หกไปก็ไปต่อที่มหาลัยศรีปทุม ก็พอไปเรียนมหาลัยศรีปทุมจากเด็กที่อยู่ในกรอบอยู่ในทุกอย่างที่เป็นกฎระเบียบอยู่ในเวลาในอะไรหมดเลยค่ะก็กลับกลายเป็นว่าเรามีอิสระพอเรามีอิสระเราก็เลยใช้ชีวิตแบบว่าหลุดโลกไปเลยค่ะก็ไปเจอเพื่อนไปเจอเพื่อนที่เขาเที่ยวกินเหล้า กินยาเมายาอะไรแบบคือทำทุกอย่างเลยที่ที่เราไม่เคยรู้เราไม่เคยทำอย่างเงี้ยค่ะก็เลยออกจากทางของพระเจ้าหนีหนีพี่เลี้ยงหนีหนีคริสตจักรหนีโบสถ์ใครมาตามก็หนีอะค่ะก็คือหนีไปให้ไกลจากไม่อยากจะเข้ามาโบสถ์แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะเรารู้ว่าตรงนี้มันคือความสุขจนหนูอะเรียนเรียนเรียนมาอยู่ที่อยู่ปีสามก็เลยได้มา ฝึกงานที่พังงาด้วยความที่เราก็เป็นห่วงพ่อแม่นะคะก็ยังมีข่าวว่าพ่อแม่เขาทะเลาะทุบตีกันอยู่ตลอดก็เลยทำเรื่องมาขอฝึกงานที่จังหวัดพังงาก็คือมาทำงานบริษัททัวร์ล่องแก่งที่สองแพรกจังหวัดพังงาเนี่ยค่ะก็มากับเพื่อนด้วยกันค่ะก็เราก็เลยได้มีประสบการณ์ในในในการทำงานในตรงนี้แล้วก็หลังจากที่เรียนจบไปอะค่ะก็ได้มีโอกาสกลับมาทำงานที่เดิมก็ได้มาเจอคุณเล็กที่เป็นสามีอะค่ะคุณเล็กก็เป็นคนพายเรือณตอนนั้นส่วนหนูก็มาทำงานเป็นไกด์หน้าสวนอยู่ที่บริษัททัวร์ค่ะก็ใช้ชีวิตกันเหมือนกับว่า คุณเล็กก็ใช้ชีวิตเหมือนแบบยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเกเร อะไรมากเลยช่วงช่วงนั้นนะคะแล้วเราก็ตั้งท้องอยู่ด้วยจนวันหนึ่งอะค่ะก็คือคุณเล็กเขาขับรถจะออกไปข้างนอกโดยที่ไม่บอกเราว่าจะไปไหนอะไรไงเลยเราก็เลยเป็นห่วงเขาเราก็เลยติดรถเขาไปด้วยคิดว่าเขาไปมีผู้หญิงก็สรุปแล้วพอตอนที่หนูไปอะค่ะก็สรุปว่าคุณเล็กก็เขาไปส่งยาทีนี้ก็หนูกับคุณเล็กอะค่ะก็เลยโดนจับโดนจับไปทั้งสองคนค่ะ ก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่านึกถึงพระเจ้าค่ะว่าขอพระเจ้าช่วยเราเหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเราเดินอยู่ในทางพระเจ้าอ่ะเราจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเลยค่ะหนูก็เลยไปนอนอยู่ในโรงพักอะค่ะอยู่อยู่เซฟเฮาส์หนึ่งคืนแล้วก็อยู่ในในโรงพักหนึ่งคืนก็เห็นว่ามันเป็นความที่แบบทำไมชีวิตเราต้องมาเจอแบบนี้มันทำไมมันตกต่ำถึงขนาดนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยบอกพระเจ้าว่าขอพระเจ้าช่วยลูกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านกระบวนการสืบสวนตำรวจก็ตรวจทุกอย่างแล้วหนูก็ไม่มีสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหนูก็เลยพ้นจากคดีนี้มาแต่สามีค่ะยังต้องต้องโทษอยู่ในก็ต้องเข้าเรือนจำอะค่ะเพราะเขามีคดีค้ายาอยู่ในนั้นพอพอหนูกลับมาก็รู้สึกมันโดดเดี่ยวแล้วก็รู้สึกว่าทำไมทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ทำไมหนูต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้กับครอบครัวด้วยเพราะว่าครอบครัวของหนูเองพ่อแม่หนูก็ไม่ได้มีความอบอุ่นพอเรามาเจอตรงเนี้ยแล้วลูกหนูจะต้องมามามาเชิญอะไรหนูจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไหมแต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าให้เราอดทนแล้วก็ให้อภัยเขาหนูก็เลยให้อภัยค่ะก็เลย ไปหาไปหาเขาไปเยี่ยมเขาอาทิตย์หนึ่งสามวันเลยก็อาทิตย์หนึ่งสามวันสองวันอย่างเงี้ยเข้าไปหาเขาแล้วก็ทำงานทำงานหลังจากที่ว่าคลอดลูกออกมาก็พาลูกไปให้เขาดูอย่างอยู่อย่างนี้ตลอดเลยค่ะแล้วก็ระหว่างที่หนูไปอะค่ะหนูก็จะบอกเรื่องราวพระเจ้าให้เขาฟังค่ะว่าให้เขาลองอธิษฐานดูนะพระเจ้าจะช่วยเราได้เพราะตอนนี้เราไม่มีใครที่จะช่วยเราได้ว่าเธอเชื่อเราไหมว่าเราเคยพระเจ้าเคยช่วยเรามาแล้วเราเชื่อว่าวันนี้ถ้าเรากลับมาหาพระเจ้าถ้าเธออธิษฐานอ่ะพระเจ้าจะให้เธอกลับมาอย่างเร็วเธอลองอธิษฐานดูนะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะฟังหรือไม่ฟังอะค่ะแต่ว่าก็อธิก็ได้บอกเขาไปอย่างนี้พออยู่ได้สักประมาณปีปีกว่านะคะก็เขาก็ได้ออกมาจากจากต้องขังเรือนจำอะค่ะเขาก็ได้ออกมาอยู่กองคาแคร์ค่ะก็ทำให้เราอะสามารถที่จะไปไปหาเขาและสามารถที่เขาก็สามารถที่จะมา อุ้มลูกกอดลูกอะไรได้ค่ะก็ก็ยังก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนั้นด้วยที่แบบว่าพระเจ้าก็ให้ให้เราได้แบบแม้ว่าเราจะจะโดนอยู่ในเรือนจำแต่เราก็สามารถออกมากองนอกเขาก็สามารถที่จะมาฟังคำที่เราหนุนใจเขาอธิษฐานเผื่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอเขาออกมาจากเรือนจำอะค่ะ ก็กลับมาเป็นครอบครัว ระหว่างที่เขาอยู่เรือนจำหนูก็อธิษฐานเผื่อเขาทุกคืนขอพระเจ้าให้ละลายหัวใจของเขาหัวใจที่เขาแข็งกระด้างหัวใจที่เขาเคยเป็นมาค่ะก็ขอให้พระเจ้าตัดทิ้งให้หมดเลย พอเขาออกมาณณวันที่เขาออกมาค่ะหนูก็เลยพาเขาไปโบสถ์พาไปคริสตจักรเขาก็รับเชื่อหลังจากเขารับเชื่อเราก็เราทั้งสองคนนะคะก็เลยทำงานทำทุกอย่างเลยทำทุกอย่างที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นทำทุกอย่างให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าเราจะไม่กลับไปจุดเก่าจะไม่ให้เขาไปค้ายาอีกไม่ให้เขาไปแม้ว่าเราต้องเผชิญความยากลำบากก็จะอยู่ข้างกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำหลายธุรกิจมากไม่ว่าเป็นธุรกิจเผาถ่านเปิดร้านอาหารเลี้ยงปลาด้วยแล้วก็จะมีพอว่างก็จะไปส่งของเป็นเป็นพนักงานส่งของอะค่ะเป็นเป็นพาร์ทไทม์ค่ะส่วนแตงก็จะไปหางานหางานประจำทำด้วยอะไรเงี้ยทำทุกอย่างเลยอยากให้ชีวิตของเราดีขึ้นและและณตอนนั้นอะเล็กก็เริ่มที่จะมา มาผูกพันตัวแล้วก็รับใช้เป็นทีมเป็นคนเล่นกีตาร์ในในคริสตจักรอะค่ะแต่พอเราเราทำถามว่าพระเจ้าก็อวยพรแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ไม่ใช่เพราะว่าณตอนนั้นที่หนูทำงานอะหนูคิดว่าอยากจะทำทุกอย่างให้ครอบครัวหนูดีขึ้นหนูไม่ได้คิดเลยว่าหนูจะต้อง support หรือว่าช่วยเหลืองานของพระเจ้าด้วยนะแต่มาครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะหนูอะเคยก็เลยคุยกับกับกับสามีอะค่ะว่าเราอะมีประสบการณ์ในการที่ในการที่เราทำงานทำล่องแก่งมาเล็กอะมีประสบการณ์ตั้งยี่สิบปีในการที่เป็นพนักงานในการที่บริหารงานของบริษัททัวร์มาเนี่ยค่ะส่วนหนูเองหนูก็จบการท่องเที่ยวมาหนูก็เคยทำงานที่เกี่ยวกับบริษัทล่องแก่งมาแล้วทำไมเราอยู่พื้นที่นี้เราถึงครอบครองตรงนี้ไม่ได้เราก็เลยอธิษฐานกันค่ะแล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณห้าปีค่ะถึงพระเจ้าถึงจะตอบระหว่างที่เราทำธุรกิจอื่นด้วยแต่เราก็อธิษฐานเรื่องนี้ด้วยค่ะแต่สิ่งที่เราขาดก็คือเราขาดเราขาดเราขาดคนที่มีความรู้ ความเชี่ยวชาญในการทำธุรกิจทัวร์เราแล้วก็แล้วก็ขาดเรามีเงินอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งมันมันก็ไม่พอค่ะที่จะมาลงทุนแล้วทีเนี้ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะเป็นเพื่อนรักสมัยเรียนแต่เขาอะจะเป็นเด็กที่เรียนแล้วก็จะเขาเรียนจบไปแล้วเขาเป็นเจ้าของบริษัททัวร์มาเป็นเป็นประมาณสิบปีอะค่ะพอเรากลับมาเขากลับมาหาหนูอะคือเขาก็เป็นคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วแล้วก็เติบโตเติบโตมากเลยค่ะก็เลยมาคุยกันนะวันนั้นนะคะก็คุยกันพอคุยเขาก็บอกว่าอย่างนี้ละกันเดี๋ยวให้เธอคิดชื่อทัวร์เอาไว้แล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมาหนูก็รอเขาอะ <laughs> รอว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมาพอผ่านไปอะค่ะสักระยะหนึ่งเขาก็กลับมาหาหนูตอนนั้นเขาบอกว่าเขาจะมาขุดทองที่พังงาแล้วหนูก็เลยบอกที่เนี่ยสามารถขุดทองได้นะอะไรประมาณนี้ค่ะที่ธุรกิจล่องแก่งอะเธอเธอลองขุดมาขุดได้นะแต่เธอมาขุดในถิ่นฉันอะเดี๋ยวฉันจะพาไปดูอะไรประมาณนี้หลังจากโควิดอะค่ะบริษัททัวร์หลายบริษัทเลยอะค่ะเป็นเจ้าของกิจการเขาก็ได้ยกเลิกกิจการไปแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยชวนเพื่อนอะก็ขับรถกันมาหาที่แต่ก่อนที่ ก่อนที่จะชวนออกมาหนูก็คุยกับพระเจ้าค่ะว่าพระเจ้าวันนี้แล้วใช่ไหมที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของลูกวันนี้แล้วใช่ไหมที่พระเจ้าจะให้ลูกได้ครอบครองใช่ไหมถ้าพระเจ้าเป็นให้ลูกเป็นวันนี้จริงๆอ่ะขอพระเจ้าจัดเตรียมทุกสิ่งถึงเวลาแล้วใช่ไหม ก็ตอนที่ขับรถกันมาค่ะก็ ขับรถกันมาก็เลยมาแวะอยู่ที่ทัวร์หนึ่งใกล้บ้านเลยซึ่งเราไม่รู้ว่าทัวร์นี้ เจ้าของกิจการเพิ่งมีปัญหากับเจ้าของที่ก็เลยออกไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วทุกอย่างก็คือถูกถูกสร้างเป็นทัวร์ไว้แล้วเราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะมากเลยค่ะทีนี้ก็เลยอธิษฐานกับเพื่อนต่อว่าเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของที่กันให้อยู่ให้ค่าเช่าอะค่ะอยู่ในในเกณฑ์ที่เรากำหนดถ้าเกินจากนี้เราไม่ทำแต่ถ้าอยู่ในเกณฑ์นี้เราจะทำเราขอการ confirm จากพระเจ้าพอเราไปอะค่ะก็ไปเจอคุณป้าคุณป้าบอกว่าจริงๆแล้วคุณป้าจะไม่ให้ใครเช่าแล้วเพราะว่าป้าไม่อยากมีปัญหาแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีฐานะที่เขาก็มีฐานะดีอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นจะต้องให้ให้ใครมาเช่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีนายทุนจากภูเก็ตจากสุราษฎร์จากที่อื่นนะคะมาขอเช่าป้าก็ไม่ให้เช่าแต่เราก็ไปด้วยความถ่อมใจแล้วก็ไปขอเขาอะไปคุยแล้วก็ถูกคอกันป้าก็เลยให้เช่าป้าบอกว่าโอเคเดี๋ยวป้าให้เช่านะแต่ให้เท่าไหร่อ่ะให้เช่าเดือนละเท่าไหร่อ่ะป้ายังไม่รู้ป้าต้องไปปรึกษาสามีก่อนแล้วก็กลับมาอธิษฐานอีกค่ะคือทำทุกอย่างแบบว่าพึ่งพาพระเจ้าล้วนๆเลยพอตอนเช้าคุณป้าก็ทักมาหาหนูหนูก็เลยเข้าไปหาหาคุณป้าที่บ้านคุณป้าก็เลยบอกว่าโอเคคุณลุงให้เช่านะแล้วก็ให้เช่าในราคาที่ถูกกว่าที่ที่เราตั้งเป้าเอาไว้อะค่ะเราก็เลยรู้ว่าว่าพระเจ้าพระเจ้า confirm เราแล้วอะไรพระเจ้า confirm เราแล้วเราก็เลยทีนี้เราก็เลยร่วมกันเลยค่ะก็เลยมามาทำบริษัทนี้เริ่มต้นด้วยด้วยแบบพนักงานก็มีกันไม่กี่คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่เป็นพี่เป็นน้องกันก็มาช่วยกันค่ะแล้วก็เซลล์ก็เป็นหนูเป็นเพื่อนคือเป็นเวลาเขารับสายก็บอกว่าเอ่อเซลล์พูดค่ะอ๋อเดี๋ยวขอถามเอ่อเจ้านายก่อนนะคะเวลาเซลล์เวลาลูกค้าต่อมาอะไรมาอ๋อเดี๋ยวขอเดี๋ยวสอบถามการเงินก็คือเป็นเราทั้งหมดเลยอะค่ะก็คือทุกแผนกก็คือเป็นเราเวลาลูกค้าถามมาก็ขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่วันนั้นนะคะจากที่มีลูกค้าคนเดียวแล้วเรากันไปกันทั้งแคมป์อ่ะคือไปส่งลูกค้าล่องเรือค่ะคือเป็นความดีใจค่ะจนถึงทุกวันนี้ค่ะเราเปิดบริษัทมาได้สองปีบริษัทของของเราค่ะบริษัทโฮสนารับเจอร์ค่ะก็เป็นบริษัทที่คนไทยรู้จักกันทั่วเป็นเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยแล้วก็ต่างชาติที่จะเข้ามาค่ะแล้วก็ตอนนี้ค่ะเราก็มีพนักงานอยู่ประมาณสิบห้าคนส่วนใหญ่พนักงานที่นี่ค่ะก็จะเป็นคริสเตียนแล้วก็เราใช้สถานที่นี้นะคะในในการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นการจัดคริสต์มาสจัดงานประกาศแล้วก็เป็นสนับสนุนเด็กๆในชุมชนตอนนี้ก็จะมีการพาเด็กในชุมชนนะคะอาจารย์ที่ที่คริสตจักรก็จะมามาสอนเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะที่เขาขาดโอกาสในการเรียนอะไรอะไรด้วยแล้วก็เด็กๆที่ขาดโอกาสในการเรียนในการทำงานในครอบครัวค่ะแล้วก็จะเอามามามาฝึกงานน้องเขาด้วยค่ะแล้วก็ส่งเสริมให้ทุกคน ได้เรียนเป็นกศน.เพราะว่าพนักงานหลายหลายคนอ่ะส่วนมากที่เขาเข้ามาจะเป็นเด็กที่เกเรมีประวัติติดยาเสพติดแต่ต้องการอยากจะ อยากจะเลิกยาอยากจะอยู่ในสังคมที่ดีค่ะตอนนี้ก็ทัวร์ของเราก็พระเจ้าก็อวยพรให้เรานั้นมีลูกค้ามากมาย เกิดขึ้น ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ามา reset ชีวิตของหนูอะค่ะ จากคนที่แบบว่าติดลบชีวิตติดลบสามีติดคุก อยู่ในทางที่ ไปในเดินไปในทางที่มืดอะค่ะ ไปในทางที่ไม่ถูกต้องอะพอกลับใจมาหาพระเจ้าอะค่ะ พระเจ้าก็ reset ชีวิตหนูใหม่ ให้หนูเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ให้หนูมีสังคมที่ดี แล้วก็เป็นมีบริษัทที่ support การงานของพระเจ้าค่ะ ปัจจุบันก็โฮซันนาจะ support การงานของคริสตจักรของผู้นำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีส่วนในการช่วยเหลือ ก็ขอบขอบคุณพระเจ้านะคะ อยากจะฝากไว้ว่าถ้ามีปัญหาชีวิตพระเยซูคริสต์ช่วยได้นะคะ แล้วก็ให้เราเชื่อแล้วก็มั่นใจในพระเจ้าเชื่ออย่างจริงใจแล้วจะเห็นถึงการรับรองแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆค่ะ
หากคุณต้องการเพื่อนรับฟังหรือพูดคุย โทรหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ Inbox ที่ CBN Thailand